เราคือเจ้าของบริษัท ไม่รู้จะตั้งเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ เยอะไปก็โดนภาษีเยอะ น้อยไปบริษัทก็โดนภาษีอีก เงินเดือนเจ้าของเท่ากับค่าใช้จ่ายบริษัท ลดภาษีบริษัทได้ แต่เงินเดือนเราเท่ากับรายได้เราเอง เสียภาษีบุคคล ตารางเปรียบเทียบ กำไรสุทธิ 1 ล้านบาท ตั้งเงินเดือน 0 บาท ภาษีบริษัท 200,000 บาท รวมภาษี 200,000 บาท กำไรสุทธิ 1 ล้านบาท ตั้งเงินเดือน 600,000 บาทต่อปี ภาษีบุคคล 27,000 ภาษีบริษัท 80,000 บาท รวมภาษี 107,000 บาท ถ้าบริษัทมีกำไร 1 ล้านบาท ตั้งเงินเดือน 600,000 บาทต่อปีกำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้ากำไรสูงมากเช่น 50 ล้านบาท ตั้งเงินเดือน 30-40 ล้านบาท เสียภาษีบุคคล 35% เต็มๆ เงินเดือนยิ่งสูง ภาษีบุคคลยิ่งแพง เปอร์เซ็นต์แนะนำสำหรับการตั้งเงินเดือน กำไรน้อยกว่า 1 ล้าน ตั้ง 60-80% ของกำไร กำไร 1 ล้านถึง 10 ล้าน ตั้ง 40-60% ของกำไร กำไรมากกว่า 10 ล้าน ตั้งสมเหตุสมผลไม่เกิน 10-30% ของกำไร งั้นฉันตั้งเงินเดือนพอดีพอดี แล้วค่อยแจกโบนัสและปันผลทีหลัง ดีมากกระจายรายได้หลายช่องทางช่วยลดภาษีและปลอดภัยกว่า เงินปันผลเสียภาษีแค่ 10% แบบ final ไม่ต้องเสียแบบขั้นบันได ข้อควรรู้ ตั้งเงินเดือนที่สมเหตุสมผลเทียบตลาด จ่ายจริงผ่านบริษัท เข้าบัญชีเจ้าของ มีสัญญาจ้าง ใบสลิป ใบหักภาษีครบถ้วน ปันผลเสียภาษี 10% เหมาะกับคนที่มีรายได้สูงมาก ตั้งเงินเดือนเท่ากับลดภาษีบริษัทได้ แต่ถ้าเราตั้งเงินเดือนมากเกินไป เราเสียภาษี 35% และโดนสรรพากรจับตา วิธีง่ายที่สุดตั้งพอดีเก็บหลักฐานวางแผนทั้งปี หรือถ้ารายได้สูงมาก ใช้เงินปันผลเสียภาษีแค่ 10% ดีกว่า บัญชีไม่ยากถ้ารู้จักวางแผนกดไลค์กดแชร์แล้วไปตั้งเงินเดือนกันให้ถูกนะ